คนท้องที่ไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์เนี่ยจะส่งผลอะไรไหม เพราะคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนยังมีความเข้าใจนะคะว่าตัวเองมีน้ำหนักที่มากแล้ว ตัวเองอ้วนแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องกินยาบำรุงครรภ์ก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเข้าใจที่ผิดๆนะคะ หรือบางคนนะคะไม่กินยาบำรุงเลือดเลยก็มี เพราะว่าช่วงตั้งครรภ์มีปัญหาเรื่องของการซีดนะคะ แล้วไม่รับประทานยาบำรุงเลือดร่วมด้วย ก็จะส่งผลต่อทารกในครรภ์ ซึ่งการรับประทานยาบำรุงครรภ์นะคะ ในคนท้องเนี่ยมีความจำเป็นมากๆ เราไม่ได้กินเพื่อที่จะให้ส่งผลกับคุณแม่อย่างเดียว จะต้องส่งผลต่อทารกในครรภ์ด้วย ยิ่งคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการรับประทานอาหารไม่ครบ5หมู่ รับประทานอาหารได้น้อยนะคะ หรือว่าทารกในครรภ์ตัวเล็ก สิ่งเหล่านี้ ต้องนะคะมีความจำเป็นเลยที่ต้องรับประทานยาบำรุงครรภ์เป็นอย่างยิ่ง อย่าคิดว่าตัวเองอ้วนแล้วตัวเองแข็งแรงดียาบำรุงครรภ์ไม่ต้อง รับประทานนะรับประทานแล้วกลัวเรื่องของน้ำหนักขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นเรื่องความเข้าใจที่ผิด เรารับประทานเพื่อที่จะดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ดูแลทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ ยิ่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีปัญหาเรื่องของภาวะซีดร่วมด้วยนะคะคำว่าซีดก็คือความเข้มข้นของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะความเข้มข้นของเลือดเนี่ยน้อยกว่า 33% เรียกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์มีภาวะซีดร่วมด้วย จะต้องรับประทานทั้งยาบำรุงครรภ์อาจจะต้องรับประทานทั้งยาบำรุงเลือดด้วย ถ้าคุณหมอสั่งรับประทานยาบำรุงครรภ์พร้อมยาบำรุงเลือดเนี่ยคุณแม่ก็ต้องรับประทานนะคะ ยิ่งถ้าคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของซีดร่วมด้วย ถ้าไม่รับประทานยาบำรุงเลือดร่วมด้วยนะคะ ตามคำแนะนำของคุณหมอเนี่ยอาจจะเสี่ยงแท้ง เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เสี่ยงต่อทารกในครรภ์ตัวเล็ก หรือเด็กไม่มีความสมบูรณ์แข็งแรงเท่าที่ควรก็ได้ เพราะฉะนั้นยาบำรุงครรภ์หรือว่ายาบำรุงเลือดเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ต่อทารกในครรภ์หลักการของการรับประทานยาบำรุงครรภ์และก็ยาบำรุงเลือดนะคะ แนะนำว่าคุณแม่ไม่ควรจะรับประทานยาเหล่านี้พร้อมนมหรือพร้อมกับยาแคลเซียมนะคะ เพราะว่านมหรือว่าแคลเซียมเนี่ยอาจจะไปลดการดูดซึมพวกแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะคะ ที่อยู่ในยาบำรุงครรภ์ยาบำรุงเลือดทำให้ประสิทธิภาพในการดูดซึมยาไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ อาจจะโดนพวกแคลเซียมหรือพวกนมนะคะ ที่มีแคลเซียมเป็นส่วนผสมส่วนประกอบเนี่ยทำให้ไปต่อต้านการดูดซึมยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้ผลดีนะคะ ในการรับประทานยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือด ควรทานพร้อมกับพวกวิตามินซีพวกน้ำส้มเนี่ยทำให้ดูดซึมได้ดี แล้วก็ควรรับประทานห่างจากพวกแคลเซียมหรือนมเนี่ยค่ะอย่างน้อยนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไป ดีที่สุดคือรับประทานคนละเวลาเลย สมมติรับประทานยาแคลเซียมตอนเช้านะคะ ยาบำรุงครรภ์หรือยาบำรุงเลือดแนะนำว่าให้รับประทานตอนเย็นจะดีกว่านั่นเองค่ะ